Freetime Channel ในวันนี้ขอนำเสนอเมนูง่ายๆ อร่อยๆสำหรับเพื่อสุขภาพและสำหรับคนลดน้ำหนักก็คือเมนูสลัดกุ้งในน้ำซอสบาลซามิกนะคะ ค่ะก็มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีหอมซอยนะคะ 2 หัวนะคะโรสแมรี่นะคะ บีทรูทต้มหรืออบนะคะ 3 หัวเล็กๆนะคะ แล้วก็มะเขือเทศเชอรี่นะคะ 250 กรัมนะคะ ค่ะ และมะกอกดำหั่นเป็นแว่น 150 กรัมค่ะ
และส่วนผสมอีกอย่างของเรานะคะ นี่ก็คือกุ้งนะคะ เป็นกุ้งต้มแล้วนะคะ ปอกเปลือกแล้วนะคะ แล้วก็ผ่าหลังทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก็คือนำกระทะนะคะตั้งไฟนะคะให้ร้อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เทน้ำมันมะกอกนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ และพอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ นำกระเทียมนะคะ 2-3 กลีบนะคะ นำมาใส่ลงไปในกระทะนะคะ เพื่อความหอมนะคะทุกคน
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็นี่เลยค่ะ ใช้ มะกอกนะคะทุกคน มะกอกนะคะ ผัดลงไปเลยค่ะ กับน้ำมันมะกอกนะคะ
ค่ะ และเราก็นำมะเขือเทศที่เตรียมไว้นะคะ
เทศเชอรี่นะคะ อันนี้คือประมาณ 250 กรัมนะคะทุกคน เราก็ผัดลงไปเลยจ้า ทั้งลูกเลยนะจ๊ะทุกคน ทั้งลูกไปเลยจ้า ผัดนะคะ ผัดจนให้มะเขือเทศของเรานะคะ สุกนะคะ
ค่ะ และเราก็มาเพิ่มความหอมกันสักหน่อยนะคะโดย
ใบโรสแมรี่นะคะทุกคนเพิ่มความหอมนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ ส่วนหอมนี้เราก็ค่อย ผัดนะคะ บางทีเราอาจจะใส่แบบดิบๆอย่างนี้นะคะ หอมเราไม่ทำให้สุก หรือว่าใส่ไปผัดกับน้ำมันมะกอกนะคะ นี่จ้ะทุกคน สีสันมันคือแบบ สวยงามนะคะทุกคน แล้วก็แบบหอมมาก หอมแบบสุดยอดเลยจ้า หอมนะคะ ก็ใช้เวลาผัดประมาณ 2-3 นาทีนะคะทุกคน จนมะเขือเทศเราสุก นะคะ นี่ค่ะทุกคน สีสันของเขาจะน่าทานมากเลยนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมของโรสแมรี่นะคะ แล้วก็เป็นกระเทียมนะคะแล้วก็น้ำมันมะกอกที่เราเติมลงไปนะคะทุกคนโอ้โหแบบ รออีกสักพักหนึ่งนะคะโอเค แบบ หิวมากเลยจ้ะทุกคนเห็นแล้วแบบน้ำลายแตกเลยนะจ๊ะ ว้าวดูสิครับทุกคนว้าวว้าวทุกคนก็มาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะนี่ค่ะ เราก็เตรียมนะคะ ภาชนะนะคะที่จะใส่สลัดนะคะแล้วก็เราก็เติมน้ำซอสลงไปนะคะซอสก็คือน้ำซอสที่มาจาก ที่เราผัดมะเขือเทศตะกี้นะคะเราก็เติมไปนิดหนึ่งนะคะ ประมาณ1ช้อนนะคะหรือไม่ก็จะเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะหลังจากนั้นเราก็ใช้เป็นนี่เลยนะคะ นี่เลยจ้า เป็นน้ำซอสนะคะ balsamic นะคะทุกคน Italian quality นะคะตัวนี้นะคะเป็นน้ำส้มสายชูกลั่น แบบเข้มข้นนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็เติมลงไป นี่เลยจ้า1หรือว่า1ช้อนชาครึ่งนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราก็ ผสมนะคะทุกคน และก็ เราก็นี่เลยจ้า เติมนะคะ เติมบีทรูทลงไปนะจ๊ะทุกคน เติมบีทรูทลงไปนะจ๊ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็เติมกุ้งลงไปเลยนะคะทุกคนกุ้งนะคะ กุ้งที่เราทำความสะอาดแล้วนะคะต้มเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ผ่าหลังเรียบร้อยนะคะทุกคนนี่ค่ะ เราก็เติมไปอย่างนี้เลยนะจ๊ะ นี่ จ้า และก็ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาเติมนี่เลยค่ะหอมนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปเลยจ้าทุกคน หอมจ้า ใครจะเติมเป็นแบบมายองเนสอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะโรยเกลือไปนิดหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะเราก็จะโรยเกลือนะคะทุกคนนิดนึง ตามความชอบของแต่ละคนนะคะโรยเกลือลงไปเลยจ้า แต่ถ้าเกิดใครจะเติมแบบพวกแครอทหรือว่าแตงกวาลงไปอะไรเงี้ย ก็คือดัดแปลงเป็นของสูตรตัวเองอะไรเงี้ยได้นะคะทุกคน มันก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะทุกคน เราก็ มาเติมอันนี้เลยค่ะทุกคนนี่ เติมไปเลยนะคะทุกคน เติมมะเขือเทศนะคะที่เราผัดไปตะกี้นะคะทุกคนเติมไปเลยจ้าเติมลงไปเลย นี่แล้วเราก็คลุกเคล้ากันอย่างนี้นะคะ
ค่ะสลัดกุ้งในซอสบัลซามิกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิคะหน้าตาน่าทานแค่ไหนคะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ หรือต้องการลดน้ำหนักนะคะทำตามกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย